ครับสวัสดีครับอยู่กับผมแฮ็กบ่าวดอยครับผม วันนี้พามาชมหน้ายาวสวยๆครับ ใครสนใจก็ติดต่อตามเบอร์โทรนี้ได้ครับ 0612866879 ครับประมาณนี้ครับ6ล้อครับหน้ายาวครับ จะพาชมบอดี้รอบๆครับโอ้ จอดอยู่วงเวียนแม่สอดนะครับใครสนใจก็มาดูได้ครับรถประมาณนี้แหละครับ โอ้สวยครับ ไปดูรอบๆก่อนครับ โอ้ดูคันหน้าครับ โอ้คัสซีสวยครับ แต่ ผมไม่ทราบราคานะครับเพราะว่า เจ้าของเขาติดเบอร์โทรไว้ครับถ้าใครสนใจก็ ติดต่อตามเบอร์โทรนี้ได้ครับไปวิ่งอ้อยวิ่งมันเนาะเข็นอ้อยเข็นมันครับ ยอดครับ โอ้คัสซีสวยมากครับ โอ้ จำๆครับ ผมเห็นหลายครั้งแล้วว่าจะรีวิวครับไม่ได้รีวิวครับคันนี้ขายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แมคโครครับ ก็จะมีกระบะจอดคู่กันนี่ครับ D-Max ครับ D-Max แคปครับ ไม่แน่ใจว่าขายหรือเปล่าครับติดต่อตามเบอร์โทร เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรให้ดีกว่าครับกระบะเหล็กครับ ดูข้างในครับ สวยไหมครับพื้น ดูครับ โอ้โหคัสซีสวยมากครับ มีที่ ลากด้วยเนาะโอ้โห แต่ว่ายางนี่ถ้าไปวิ่งจริงๆน่าจะเปลี่ยนนะครับ จะได้เปลี่ยนใหม่ครับ เพราะว่าเป็นอย่างนี้แล้วเนาะแต่ดอกเรือครับ ดูเพลาครับเพลาข้างครับ ดุมใหญ่มากครับ8น็อตครับ2 4 6 8เอาเพลาข้างนี่10น็อตนะครับข้างละ5ครับโอ้โหเพลาใหญ่มากครับดูมือผมครับ โอ้ คัสซีสวยมากเลยครับ โอ้ รถ30 40 40 ปีแล้วเนาะโอ้โหคัสซีขนาดนี้ถือว่าสุดนะครับ โอ้ น่าจะเป็นเบรกลมดูดครับดูครับ ช่วงล่างครับ มีสโลหรือเปล่าครับ วิ่งอ้อยเนาะติดสโลครับโอ้โหสบายสบายเลยครับเข้าไร่เข้าสวนครับ พอดีครับ กระบะเหล็กครับ น่าจะประมาณเท่าไหร่ กระบะนี้1 2 3 4 5 6น่าจะประมาณ7 เมตรนะครับกระบะ ประมาณนั้นครับ9ดูประมาณ6 7 9ครับ7 9ครับประมาณนี้ครับ ดูครับ สวยมากเลยครับ ขนาดผมรีวิวยังอยากได้แล้วครับ ถ้ามีวาสนานี่โอ้ ผมจะซื้อสักคันอยู่ครับ ไปวิ่งอ้อยวิ่งมันเนาะหน้ายาวครับชอบมากครับไปแต่งสวยๆครับ รถหน้ายาวแบบนี้นี่หายากแล้วครับสภาพนี้ผมดูนะ ดูตามสภาพนี่น่าจะหายากแล้วครับคัสซีสวยๆเบรกลมดูดครับ ดูครับ บันไดครับ ดูครับ ขาดสีแล้วครับ ทะเบียนนี่ไม่แน่ใจนะครับ โทรมาถามเจ้าของรถได้ครับว่ายังไงไง นี่เบอร์โทรครับ 0612866879ครับประมาณนี้ครับสวยๆครับหน้ายาวครับ ดูครับ โอ้มือสั่นหน่อยนะครับขออภัยครับ ดูครับ จะพาเปิดดูภายในครับเปิดได้หรือเปล่าไม่รู้ครับขออนุญาตเจ้าของรถนะครับ โอ้เปิดไม่ได้ข้างนี้ครับน่าจะล็อกครับ ดูข้างขวาครับ จอดครับเครื่องครับ เครื่องน่าจะเบลอเบล่าครับโอ้โหกระจังแดงด้วยครับอย่างดุครับ ยอดครับ8น็อตครับ สวยๆครับ ดูครับโอ้โห วิ่งอ้อยวิ่งมันนี่เนาะติดสโลครับ น่าจะล็อกอะครับโอ้แสดงว่ารถล็อกได้อยู่นะครับเนี่ย ดูข้างในครับดูประมาณนี้ โอ้สวยอยู่ครับสวยสวยสวย 1 2 3 4 1 2 3 5เกียร์ครับ หัวเกียร์นะครับ5เกียร์ลมเกียร์ถอยครับล็อกไว้ครับโอ้โห ดูสภาพภายในครับ สวยอยู่นะครับ ดูครับ ออกไปนี่ถ้ามี ต่อทะเบียนเสร็จนี่วิ่งอ้อยวิ่งมันนี่แป๊บเดียวคืนทุนนะครับ ดูคัดสูงคัดซีครับเฟืองท้ายใหญ่ๆครับ สวยมากเลยครับ ไม่มีเยิ้มนะครับเนี่ย ดูดุมข้างครับยางนี่ อาจจะได้เปลี่ยนครับถ้าวิ่งจริงๆครับดูครับโอ้คัดซี สวยมากเลยครับดูครับเฟืองท้ายใหญ่ๆครับ โอ้สวยมากเลยครับ ดูครับ ดีรอบๆผมถือว่าผ่านนะครับดูกระบะอีกรอบครับกระบะเล็กครับ ท้ายข้างครับ ดูครับ สวยมากครับ นี่อะไรนะครับน่าจะ เสียงถอยนะครับ โอ้รถ40กว่าปี50นี่ได้สภาพนี้ถือว่าสุดนะครับ คัสซีสวยมากเลยครับโอ้โห ดูครับ โอ้โห ไม่มีแบบบวมเลยนะครับสวยทั้งเส้นนะครับ คัสซีครับดูครับ โอ้มีรูระบายนะครับ อย่างเท่นะครับ รถอยู่วงเวียนแม่สอดนะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อตามเบอร์โทรนี้ได้ครับ โอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ